จอแล้วว่ะ เจอหนึ่งว่ะ อยู่ไหนวะ งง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  ไปหนึ่ง เออ ฟาดไปเด็อ้าว ก็เจอก็หนึ่งเลย กระโดดไป ตีกระโดดไปเหยียบ แล้วก็ปังปาเข้าให้ปล่อยแม่ไปดัก ไปเลยลูกกระโดดไปเฮ้ย ปาบเข้าให้ปาบเข้าให้ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะในเกม Identity v นะคะ วันนี้นะคะมายจะมาเล่นในตัวของแม่แอนนั่นเอง มาดูว่าแม่แอนเนี่ยจะเก็บสีได้หรือเปล่าเฮ้ยเจอแล้วว่ะ เจอหนึ่งว่ะ อยู่ไหนวะ งงงงงงง ไปหนึ่งเออฟาดไปเดฟาดไปเดฟาดไปเดแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงก็ ฟาดไปเดเดินหนึ่งเดินหนึ่ง เฮ้ยเอาว่ะ เจอว่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อ้าวอ้าวอยู่นู่น อ้าวน้อง เฮ้ยหายเฉย หายไปไหนอะ หายไปละ
안녕하세요.
อ้าว ก็เจอก็หนึ่งเลย ก็เจออีกหนึ่งอะเซ กระโดดไป ตีเออกระโดดไปหนึ่งแล้วก็โดนอีกโดนอีกโดนแมวอีกก็โดนอีก จากแมวดุ้งไหมแมวดุ้งรู้จักวะ เอ้าถอนทำไมเนี่ย ไม่ เออเอ้าไม่โดนวืดเอาวืดวืดวืดเออไปล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งยังไง มีอยู่นี่หนึ่งเออยังยัง ยัง ยังไม่หลักจำ เอาสวัสดีครับ อ้าวไม่ใช่คนเจ็บซะด้วย ปากเลยละกัน โดนไปเด้ ก็เจ็บไปก่อนเจ็บไปก่อนเจ็บไปก่อน เจ็บไปก่อน เอ้ยนั่งนั่งนั่ง ยังไง ใครมาช่วยเอ้ยมาช่วยก็โดนคุบหนึ่งเลย มาช่วยก็โดน มาช่วยก็โดน กระโดดไปเหยียบแล้วก็ปังปาบเข้าให้ปาบเข้าให้ ปาบเข้าให้ เฮ้ยอ่ะ ปาบเข้าให้ปาบเข้าให้ เฮ้ยเอาว่ะใครจะมาช่วย ใครจะมาช่วยเพื่อน อ้าว มีคนมาช่วย มีคนมาช่วยก็โดนเลย อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย กดอะไรเนี่ย โอ้อะไรไง ก็ไงไง ก็โดนไปเลย อุ้ย มันออกไง อุ้ย ก็โดนไปเด้ก็โดนไป ก็โดนไปหนึ่ง เอาวะ อยู่แถวนี้ว่ะ อยู่แถวนี้ก็โดนนะเด็ก อยู่แถวนี้หนูก็โดน อ้าว ใครจะมาช่วย ปล่อยน้องแมวไปก่อน มีไหม ไม่มี ไม่มี นั่นไง อ้าว โดน โดนแล้ว ไม่รอด ไม่รอดแน่นอน เขาเห็นนะตัวเอง เขาเห็นนะ ไหนไหนอยู่ไหน เดี๋ยว เดี๋ยว ยังไง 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 อ้าว โอเค อ่ะเรียบร้อย ปล่อยแม่ไปดัก ไปเลยลูก เอาไม่ถึงด้วย อ้าว เจอ รอยเท้าใครเอ่ย ข้ามมาก็โดนนะเด็ก อ้าว กระโดดไป เฮ้ย ปาบเข้าให้ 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 ไหน เพื่อนอยู่ไหนบอกมา เพื่อนอยู่ไหนบอกมา ไม่มี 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 เพื่อนไม่มาช่วยเลยเหรอ อ้าว ก็ล้อมล้อมมาดิ ก็ล้อมล้อมมาดิเพื่อน ก็ไปหนึ่ง อ้าว ล้มไม้ ล้มไม้แล้วหนึ่ง อุ้ย เอาวะ ยังไง หาท่อ อุ้ย เอาวะ ก็ไปสิบลิงหนึ่ง ป้าบเข้าให้ป้าบเข้าให้เฮ้ยเก็บสี่ว่าครั้งแรก ครั้งแรกที่เล่นน้องแอร์แล้วเก็บสี่อุ้ย โคตรเจ๋ง เย้ สุดยอดไปเลยครับว้าว เย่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  อุ้ย เย่แต้มสูงอยู่นะเนี่ย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ